สวัสดีครับ อยู่ในช่อง Well DANN กับเกม Birdie Crush นะครับ ทุกคนคงได้เห็นคลิปที่ผ่านมาของผมแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปเปิดอุปกรณ์ระดับตำนาน สามหมื่น เพชร หรือว่าคลิปที่เปิดชุดแฟชั่นนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชร มันทำให้ผมนั้นเกิดโรคโรคหนึ่งขึ้นมาครับ นั่นก็คือโรคไต <coughs> เนื่องจากได้แต่เกลือมานะครับ เกลือหนักมากเลยสองคลิปนี้ และแถมยังเป็นโรคไตไม่พอนะครับ มันทำให้ผมนั้น ไม่มีเงินที่จะเติมเพชรแล้ว ไม่มีแล้วจริงๆ ไม่มี วันนี้ผมเลยจะมาเปิดกล่องกล่องหนึ่งครับ เป็นกล่องที่ฟรีนะครับ ที่ได้ฟรี และเป็นกล่องที่ดีมากๆ ดีมากๆเลย คือแบบสามารถเปิดอุปกรณ์ได้ตั้งแต่ชั้นยอดจนถึงตำนาน และผมคิดว่านะกล่องเนี้ยโอกาสออกของตำนานน่าจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะนะครับ อ๋อ แล้วก่อนที่จะไปดูว่ากล่องอะไรนั้น ให้ทุกคนนะครับ ช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และกด ซับสไครบ์ เพื่อจะเข้าสู่ หนึ่งร้อย คนกัน แล้วก็ถ้ามีอะไรคอมเมนต์ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยครับ แบบคอมเมนต์ว่าคุณเปิดได้อะไรมีประสบการณ์อะไรก็มาแชร์กัน แล้วก็คอมเมนต์ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ไปดูกล่องกัน นี่ก็คือกล่องที่เราจะมาเปิดวันนี้นะครับ เป็นกล่องที่ฟรีครับ เขาแจกให้สำหรับเกมที่ติดอันดับหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าเขาแจกได้ดีมากเลย เพราะสำหรับผู้เล่นใหม่นั้น ก็ต้องการไม้ดีๆที่จะมาเล่นนะครับ ผมว่าแจกได้ดีมาก แล้วก็วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องเนี้ยทั้งหมด สิบ กล่องนะครับ คือ สิบ กล่อง สิบ ไอ ดี มาดูกันว่าไม้ในตำนานอ่ะมันมีจริงหรือเปล่า ของในตำนานอ่ะมันมีจริงจริงหรือเปล่า ไม่รอช้าอะไรทั้งนั้นนะครับ เราไปเปิดที่กล่องแรกกัน มาหรือเปล่า อ่า กล่องแรกไม่มานะครับ ก็เป็นชั้นยอดนะครับ บอกแล้วโอกาสชั้นยอดจนถึงตำนาน ไปดูกล่องที่สองนะครับ กล่องที่สอง นี่คือกล่องที่สองนะครับ เรามาเปิดดีกว่าว่าตำนานจะออกไหม กล่องที่สอง อ้าว ตำนานออกนะครับ สุดยอดไปเลย นี่แค่กล่องที่สองตำนานก็ออกแล้วนะครับ เราไปดูดีกว่าว่าเราจะได้ไม้ดีๆหรือเปล่า ไม้อะไร เราไม่ได้ไม้นะครับ เราได้เป็นถุงนะครับ ถุงใส่ไม้กอล์ฟ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปดูกล่องที่สามกัน กล่องที่สามจะออกตำนานอีกหรือเปล่า นี่เราเปิดไปสองกล่องแล้วออกมาหนึ่งกล่องนะครับ นี่เรามาดูที่กล่องที่สามดีกว่า กล่องที่สามจะออกหรือเปล่า ออกหรือเปล่า ออกหรือเปล่า กล่องที่สามไม่ออกนะครับ ได้เป็นแบบชั้นยอดมาแทนนะครับ ก็ยังดีครับ สามออกหนึ่ง เราไปดูกล่องที่สี่ดีกว่านะครับ กล่องที่สี่ ไปดูกันว่ากล่องที่สี่จะออกหรือเปล่า อยากจะให้ออกจังจะได้ไม้ทองเลย กล่องที่สี่มาแล้วนะครับ ออกไหม ไม่ออกนะครับ ได้เป็นชั้นยอด อ่า มาดูกล่องที่ห้ากัน กล่องที่ห้า ออกเถอะนะ ขอร้องละ ขอกล่องที่ห้าออก ออกไหม กล่องที่ห้าก็ยังไม่ออกนะครับ เรามาได้แค่หนึ่งอยู่นะครับ มาดูกล่องที่หกครับ กล่องที่หกได้หรือเปล่า กล่องที่หก หกก็ยังไม่ออกนะครับได้มาเป็น ชั้นยอดแทน มาดูกล่องที่เจ็ดกล่องที่เจ็ดกล่องที่เจ็ดก็ยังไม่ออกได้ลูกกอล์ฟมานะครับกล่องที่แปด ขอร้องละกล่องที่แปดมาเถอะนะกล่องที่แปดมาไหมกล่องที่แปด กล่องที่แปดก็ยังไม่ออกนะครับอุ้ยออกช้าจัง เรามาดูกล่องที่เก้ากันนะครับ เก้ากล่องแล้วนะเก้าออกไหมเก้าออกนะครับกล่องที่เก้าออกนะครับตำนาน ได้เป็นลูกกอล์ฟนะครับโอ้ลายเท้าด้วยสวยซะไม่มี มาดูกล่องที่สิบกล่องสุดท้ายนะครับ จะออกหรือเปล่าทอง ไม่ทองนะครับเป็นชั้นยอด ได้ซ้ำด้วย ก็หมดไปแล้วนะครับสิบกล่องสิบกล่องเราได้มาสองทองนะครับก็ถือว่าโอเคครับสองทองเรท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอดีครับก็ถ้าใครยังไม่พอใจนะครับผมจะพาไปดู การซื้อกล่องนี้นะครับว่าซื้อได้จากที่ไหนอ่าเดี๋ยวเราไปดูที่เราซื้อกล่องกันเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าสามารถซื้อกล่องนี้ได้จากที่ไหนอ่ากดมาตรงที่รถเข็นนะครับ จากนั้นแถบข้างล่างซ้ายนะครับจะมีคำว่ากิจกรรมกดเข้าไปเลย นี่ครับกล่องนี้สามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เพชรนะครับและจำกัดการซื้อนะครับ สามครั้งเองสามกล่องเอง แล้วก็เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับก็ถ้าคลิปนี้ลงก็จะเหลืออีกประมาณสาม สามวันได้ครับก็รีบๆมาซื้อกันได้นะครับถ้าใครที่ยังไม่รู้นะครับตรงนี้นะครับเป็นระดับตำนาน ชั้นยอดจนถึงตำนานเลยก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมค่อยมาเปิดทีหลังก็แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดอะไรกดกดไปให้หมดเลยครับกดอะไรกดได้กดไปให้หมดเลยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปของผมอีกนะครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ